ภายหลังสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตประชาชนทั่วโลกไปนับสิบล้านราย ส่งผลให้ประชาชนให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมป้องกันในด้านสุขภาพมากกว่าการรักษาพยาบาล ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่ตัดสินใจเดินทางมาดูแลสุขภาพ จากความพร้อมด้านนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ จากความสำคัญดังกล่าว มูลนิธิกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จึงได้ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เปิดอบรมหลักสูตร Medical Hub Executive Program หรือ MEP รุ่นหนึ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหาร ผู้ประกอบการ ภาคธุรกิจ ให้มีองค์ความรู้ทางวิชาการที่ทันสมัย มีศักยภาพในการแข่งขันในธุรกิจการดูแลสุขภาพเชิงท่องเที่ยว โดยแกนกลางหลักสูตรถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย มีกิจกรรมที่นำไปสู่การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ผ่านการบรรยาย โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีชื่อเสียง มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูง Medical Hub Executive Program หลักสูตรแห่งอนาคต จะได้เรียนรู้และพัฒนาขีดความสามารถในการประกอบธุรกิจสุขภาพอย่างไร้ข้อจำกัด ร่วมสร้างประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ อุตสาหกรรมอนาคต ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย